ค่ะกราบสวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะลงลาวพัฒนาให้เนาะค่ะพี่น้องนะคะ เป็นจังไดเนาะเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ74ตรงๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ74ตรงๆเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะเอาเทใส่เลยเนาะค่ะ มันดึงบ่ออก <laughs> นะคะ ของน้องตาเมื่อวานนี้เนาะค่ะ ให้ที่0กับ1หลุดเนาะค่ะน้องตาหลุดเด้อค่ะ พี่น้องน้องตาหลุดมาหลายมือแล้วนะคะ ถึงขนาดได้เปลี่ยนสูตรเนาะค่ะนะคะน้องตาพารวย เป็นยังไงค่ะ พี่น้องทั้งบ้านอากาศนะคะจักจะแรงจะพายุค่ะ มืดออกมืดเข้าอยู่ค่ะลมวีวีอยู่พี่น้องเขาก็กำลังแห้งเนาะค่ะกำลังเริ่มแห้ง มึนตาบ่ขึ้นพี่น้องกินตำบักยมไปนำนะคะ ค่ะของน้องตามื้อนี้วางเด่นอยู่ที่3กับ5ค่ะพี่น้องค่ะนะคะ3กับ5มื้อนี้แอดจะเอารัฐบาลไทยลงทางช่องเนาะค่ะก็ต้องขอโทษขออภัยว่าของน้องตากับเซียนสารคามลงไปแล้วแต่ต้นงวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะของแอดลงช้าจักหน่อยแอดก็มีเหตุผลของแอดนิดนึงเนาะค่ะแต่ว่าเป็นหยังลงให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าก็ขอให้มาคือเก่านะคะ เดินดีๆ ตามึนบ่ขึ้นพี่น้อง เป็นอีหยังเช้านี้แต่เช้าเลยนะคะ สิเกี่ยวกับแอดกินยาบ่ค่ะนั่งหลายเป็นปวดกระดูกกระเดี่ยวไหมพี่น้อง ก็เลยกินยา ค่ะ นี่คือของน้องตามื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องนะคะวางเด่นอยู่ที่3กับ5จับคู่ก็มี32 38 31เนาะค่ะ52 58 51 3ตัวหางเดียวว่างอยู่ที่035ค่ะพี่น้องสำหรับลาวพัฒนาของวันที่16เด้อค่ะนะคะ ของวันที่16มื้ออื่นพี่น้อง ออกมือเดียวกันกับรัฐบาลไทยเนาะค่ะแต่เก่าแอดว่างจังซี่ว่างก่อนรัฐบาลไทยออกนำเด้ค่ะพาออกก่อนจังซี่แหมค่ะออกรัฐบาลไทยเลยจังซี่แหมค่ะมี FC หลายคนเพิ่นทักมาว่าเพิ่นได้จั่งซั้นนะคะก็ดีเด้อค่ะมีดวงเนาะค่ะผันไปท่าใดก็ได้พี่น้องถ้ามีดวงนะคะถ้าคนมีดวงเนาะค่ะเนาะนะคะ ไปเบิ่งของน้องตาหลุดแม้กระทั่งเด่นมาหลายมือแล้วพี่น้องก็เลยเปลี่ยนสูตรเนาะค่ะ สำหรับของเซียนสารคามมื้อนี้เนาะค่ะ เพิ่นวางอยู่ที่0กับ1ค่ะพี่น้องนะคะ0กับ1จับคู่ก็มี03 04 05ค่ะพี่น้อง13 14 15เนาะค่ะสามตัวหางเดียวเพิ่นวางไว้อยู่701พี่น้องค่ะนะคะ พี่น้องมักนำเพิ่นบ่เดี๋ยวให้เบิ่งของมื้อคืนก่อนเนาะค่ะ ของเมื่อคืนของเราเข้าที่4พี่น้องเบิ่งตัวนี้นะคะ43นะคะ เสียดายหมานบ่มีมันก็ได้ซ้ำนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาใหม่เนาะค่ะหมานบ่มีเราเสียดายอยู่ค่ะ เราเสียดายอยู่เด่นลาวบางแน่เป็นตะเงิดบ่ค่ะ จับซี่หาอยู่ซุมื้อเด้พี่น้องซ่อมเบิ่งเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ จับซี่หาต่อกันมาหลายมื้อแล้วนะคะ4มื้อติดพี่น้องถ้าแม่นเดินต่ออีกอะถือว่าโชคเลยล่ะค่ะเลขเด่นเพิ่นดีอยู่เด้ค่ะ รัฐบาลไทย ถือว่ารัฐบาลไทยเลขเด่นเพิ่นเดี๋ยวแอดจะเอาลงให้เบิ่งหลังจากที่แอดเฮ็ดลาวพัฒนาแล้วเนาะค่ะพี่น้องจะเอารัฐบาลไทยลงแล้วก็จะเอาเด่นของเซียนสารคามนี่เดินยาวอยู่เด้ค่ะพี่น้อง เดินยาวอยู่มันจะมีงวดที่บ่เข้าเพราะว่าของเพิ่นมันชนเนาะค่ะ มันชนกันหลายบัดนี้ ลักษณะการจับของเพิ่นแอดก็บ่ได้สอเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง ความฝันเมื่อวานนี่เข้าที่93เนาะค่ะ ที่แอดฝันว่า มีผู้หญิงขึ้นมาเทิงเรือน3คนไหมค่ะ ผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปจบเนาะค่ะอะสิได้ยินอยู่นะคะ มีผู้หญิงขึ้นมาเทิงเรือน3คนแล้วเบิ่งลักษณะบ่น่าจะแม่นบ่แม่นคนพี่น้องนะคะ ลักษณะบ่น่าจะแม่นคน แอดก็เลยเว้ากับเซียนสารคามว่าฝันจั่งซี้เพิ่นว่าพอดีเลยชนสูตรเพิ่นเพิ่นมี30อยู่พากันตี30เด้ค่ะ ของเซียนสารคามเข้า3น้อยอยู่นะคะ แต่ของแอดเข้าที่93ตรงๆเนาะค่ะเว้ากันกับเซียนสารคามอยู่หมู่บ้านเนาะค่ะมื้อว่างว่าฝันว่ามีผู้เฒ่าขึ้นมาเนาะค่ะ แต่ว่าเข้าเรือนบ่ได้พี่น้องนะคะ เข้าเรือนบ่ได้คันลักษณะเข้าเรือนบ่ได้ก็สิมีแต่อันเดียวตั่วเนาะค่ะได้เว้ากันกับเซียนสารคามอยู่ว่าน่าจะแม่นถ้าฝันจั่งซี้แม่นรัฐบาลไทยก็ไป30พี่น้อง แล้วก็ภาคนี้ก็ฝันเห็นอิหยังแต่น้ำสามน้ำสามแหมค่ะ ฝันมื้อนั้นก็น้ำสามไปลงไปจับปลาอยู่ในคลองก็3ตัวตอนบ่ทันได้จับแบบตัวน้อยๆบัดจับถูกเต็มอยู่กอดใส่เอิกพี่น้อง อยู่ทางช่อง หวยคนละเอ็ดแฟนเพจนะคะจะว่าง รัฐบาลไทยคนละสูตรกับลงทางช่อง YouTube ด้วยพี่น้อง พี่น้องเขาไปกดเบิ่งนะคะ จะถือตัวมักตัวชอบบ่นะคะ เพราะว่าสูตรเฮ็ดคนละสูตรเลยแม้กระทั่งลาวพัฒนาค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนารัฐบาลไทยเฮ็ดคนละสูตรแต่ว่าทางช่องจะบ่มีฮานอยเนาะค่ะแอดเมื่อย นะคะบ่มีสามน้อยมัดรวมเนาะค่ะ มันเมื่อยอีหลีค่ะพี่น้องมันเฮ็ดหลายหม่องหลายบ่อนหลายแนวแล้วก็เฮ็ดผู้เดียวพร้อมเนาะค่ะ ถ้าเป็นไปได้แอดก็อยาก ก็บ่แน่เนาะค่ะเบิ่งก่อนเจ้าของก็ป่วยนำพี่น้องบ่ค่อยสำบายนะคะ สำหรับสามน้อยมัดรวมเนาะค่ะ ถ้าลาวพัฒนาออกทุกมื้อคือจั่งกระแสมานี่ แอดต้องพักฮานอยเลยนะคะแอดคงจะบ่ไหว ตอนนี้กระแสมาว่าลาวพัฒนาจะออกครบ5มื้อเลยเด้พี่น้อง มันแม่นบ่ FC เว้าให้ฟังเมื่อคืนนะคะก็เลยโทรไปถามหมู่ อยู่กลุ่มหวยเลยนะคะ อยู่เว็บพู้นน่ะ ได้ยินอยู่ว่าซั่นแต่ว่าบ่ทันได้ เป็นตกลงกันได้ว่าจะเอาจั่งซั้นแท้ๆนะคะ ถ้าลาวพัฒนาออกแต่จันทร์ถึงศุกร์นี่ แอดก็จะไปตั้งใจเฮ็ดลาวพัฒนาเพราะว่า คนเล่นหลายกว่าพี่น้อง ลาวพัฒนาคนเล่นหลายกว่า นะคะ แล้วแอดจะไปเฮ็ดควบคู่กันแอดคงจะบ่ไหวอ่ะพี่น้อง นะคะ อันนี้ของเพิ่นยังบ่ทันหลุดเด้อพี่น้องเด่นเพิ่นนะคะ มื้อนี้เพิ่นวาง0กับ1ค่ะ วาง0กับ1ก็มี03 04 05 13 14 15พูดถึงว่ามื้อนี้ แนวทางเพิ่นสวยเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อค่ะ แนวทางของเซียนสารคามเนาะค่ะพี่น้องแอดจะเอาไว้ในคลิปเดียวกันหมดทั้ง3เลยเนาะค่ะ จะเอาไว้ในคลิปเดียวกันหมดทั้ง3เลย ไปเบิ่ง แอดว่าจะถ่ายกระดาษแอดว่าทันได้ถ่ายอยู่ค่ะพี่น้อง เด่นนี่เดินดีอีหลีเด้อค่ะพี่น้องเดินยาวๆเลยนะคะ ถ้าหลุดก็คือติ๊กหลุดออกเนาะค่ะ ถ้าเดินก็คือติ๊กเดินต่อพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อคืนเนาะค่ะ เข้าที่74ตรงๆเลยลาวพัฒนาพี่น้อง แอดว่างเด่นอยู่ที่2กับ7เนาะค่ะ73ก็ไปเข้าหาตัวให้พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่โซนหาตัวจะตามแอดหลายเนาะค่ะ อยู่บ้านแอดก็หาคือกันพี่น้อง ออกจากหมู่จะซื้อในเว็บเนาะค่ะ นะคะ ก็ถือว่า เอาผ่านให้เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเล่นหลาย นะคะมื้อคืนนี่จะเป็นตัวกลับเด้อพี่น้องแต่74ตรงๆสำหรับผู้ใดที่เล่นในเว็บเนาะค่ะ ดีใจนำพี่นำน้องเด้อค่ะ มื้อนี้ของแอดลงที่ 4 กับ 9 พี่น้องนะคะ 4 กับ 9 ก็มี 42 43 45 92 93 95 สามตัวหางเดียวแอดวางไว้อยู่ที่ 049 สำหรับเลขวินเนาะค่ะ 3459 พี่น้อง ถ้าผู้ใดว่าศูนย์มาก็เอาศูนย์มาจับม้วนนี้เลยค่ะ นะคะ แอดจับหลายกว่านี้บ่ได้ มันจะเป็นภาระพี่น้องนะคะ ถ้าสามารถเฮ็ดได้แอดจะจับหางเดียวด้วยซ้ำเนาะค่ะ แต่แอดเคยลองแล้วมันหลุดพี่น้องคะ นะคะ เมื่อคืนนี้ก็ฝันดีเด้อค่ะ ไปเก็บเห็ดพี่น้องนะคะ ไปเก็บเห็ดเมื่อคืนนี้ มีอยู่ในวินแท้ๆ นะคะ ลาวพัฒนาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้ว แอดกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์พูดคุยกันเนาะค่ะ คอมเมนต์เว้าจากันนู่นนี่นั่น ดีใจค่ะพี่น้องนะคะ นั่นคือกำลังใจของแอดเนาะค่ะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ